เอาพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง จังสี่มีรุ่นบ่ ดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้านะครับมื้อนี้ก็อยู่ในช่อง ลงท่งลงท่า channel นะครับ จะพาพี่น้องมายามเบ็ดปลานะครับ ใส่ไว้เมื่อวานนี้จะ จากสิบยี่สิบลังนี่แหละครับ ใส่เงี้ยเขียด เรียบพี่น้อง จะไว้ให้เทียบปลาดุกมากินเนี่ยพี่น้อง คันน้ำบ่ลดเร็วกว่านี้ผมว่าผมสิได้อยู่ นี่น้ำลดเร็วโพดวะพี่น้อง เอ้าพี่น้องก็อย่าว่า เขาก็มีหมานคือกันแหละพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเอ้า มาแล้วหนึ่งแต้มพี่น้อง คือตายพี่น้อง แต่ก็หมานอยู่เด้พี่น้องเนาะเฮา โอ้สึงสิเหรอคันเงีย เงียบ่แห้งได้บ่ตายเด้พี่น้องอัน ปลานี่หลายอยู่เด้ ผมว่าได้อยู่เด้นี่ แต่ก็ได้แจ่วอยู่พี่น้อง หนึ่งตัว ไปเบิ่งกันต่อไปเลยครับ หนึ่งตัวแล้ว น้ำมันลดเร็วโพดเนาะพี่น้อง อืม ตายเสียดายใช่ปะ นี่พี่น้อง เรา แต้มสองเฮา เอ้ามันคือตายวะอุ้ยปูกิน อือเสียดายวะ ปลาใส่งามอยู่เด้พี่น้อง แต่อีปูกิน คือว่าจังซ่า โอ้ยเฮาคือสิหมานแต่ปลาตายแท้พี่น้อง ว่าเบ็ดผมเบ็ดไหมแล้วมันกินแล้วมันตายเลยวะ แปลกเด้ผมนี่ ใช้เบ็ดเงี้ยเขียดบ่ค่อยได้ปลาตายเด้พี่น้อง แต่ว่า แต้มสองเข้ามาแล้วเด้พี่น้อง เนาะขออนุญาตปลดก่อนเด้อ ฝนกะลิ้นเด้พี่น้องเช้าๆนี่โอ้บรรยากาศดีคัก ตานอนเนาะพี่น้องนอนเว้น ว่าจังไดหลังนี้ เดี๋ยวรอยามมื้อแลงเด้พี่น้องนี่ผมใส่ไว้เขียดมีอยู่ผมก็บ่กู้เด้อครับ รุ่นยามมื้อแลงเอาแต่ก็หมานอยู่พี่น้องถือว่าได้สองตัวอยู่ นี่เงี้ยหล่อนหลายอยู่พี่น้อง อันนี้อยู่เขื่อนบ้านผมเด้อครับ มันนั่นมันเป็นฝายเก็บน้ำทางไปนาสิครับ อันนี้ก็ภาวนาอย่าให้มันลดเด้อ น้ำ อืม มันเป็นซี่เนาะพี่น้อง เป็นหยัง โอ้ อู้เสียดายแท้ว่าพี่น้อง เสียดายแท้ ปลายังตึงไปว่าพี่น้องมันหลุดมันหกโพด ผมว่า สำหรับใส่เงี้ยเขียด ครับ บรรยากาศฝนลิ้นหน่อยๆ หลังนี้ก็ ตีเอาแต่เงียไปเนาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวผมสิมากู้ด้วยครับ ไปเบิ่ง หลังเป็นแปลนเขาเลยครับว่ามันสิเป็นจังได ไปครับเบื้องหลังต่อไปเขาต้องมีรุ่นครับพี่น้อง เขาต้องมีรุ่น เอาพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง จังสี่มีรุ่นบ่ เอาผมว่าแล้วขันน้ำบ่ลดอ่ะ อู้พี่น้อง อืมโอ้โอ้โอ้เบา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  โอ้พี่น้องใส่นี่ ใส่นี่พี่น้อง โอ้ หมานแล้วพี่น้องหมานแล้วเบิ่งใส่นี่พี่น้อง อืม อย่าว่าขันน้ำบ่ลดอ่ะพี่น้อง เบิ่งใส่นี่พี่น้องอืม เฮ็ดให้ชาวบ้านธรรมดาอย่างผมมันอีกแล้วพี่น้อง เงียเขียดพี่น้องอืมเขื่อนเฮา ได้ใส่นี่กะโอ้ย มกเครื่องโลบ่เรือพี่น้องตัวนี้ หมันแล้วหมันแล้วพี่น้อง เบ็ดเฮายังบ่เบิดยังมีรุ่นอยู่พี่น้อง ขออนุญาตปลดก่อนเด้อครับ เจอไส้นี่เข้าไปก็มีกำลังใจขึ้นมาเลยพี่น้องโอ้ย ได้แล้วได้แล้วเฮาหมานแล้ว ผมคิดว่าผมสิบ่เจอไส้นี่แล้วพี่น้อง อืม <laughs> มาแล้วมันที่เป็นจังซี่ มันจีร้อยโขกจังซี่พี่น้อง ผมไม่ได้ใส่เบ็ดกบด้วยนะพี่น้อง ใส่เบ็ดปลาเลย แต่น้ำมันลดเร็วแต่ว่า เสียดายพี่น้องน้ำมันลดเร็วแต่ว่า นี่มัน เขามากินซ่าเนาะพี่น้อง ตายไปต่อไปเฮา เสียดายแต่ตัวตายเนาะพี่น้องโอ้ มันคือตายวะ เบ็ดมันแข็งโพดบ่วะ เบ็ดมันแข็งโพดกับบ่นะ โอ้เสียดายวะพี่น้อง อืม พี่น้องได้ยินบ่ สวบกบต่อหน้าต่อตาเลย เอามา ให้โอกาสมากินไหมมื้อแลงสิมาเบิ่งเด้อ ตั้งใดเขียดหยังผมก็สิเสียบไว้เด้อครับมื้อแลงก็สิมาเบิ่ง ว่าสิมีโตบ่ ยังอีกสองหลังสุดท้ายครับพี่น้องโอ้ ตามีปลาอยู่พี่น้อง จะใส่วงหนึ่งโอ้ งามงามใส่ ผมย่างเร็วไปบ่ <laughs> หลังนี้สีฟ้ากลางๆเลยพี่น้อง ตายแล้ว น้ำยังมาลดไว้เถอะ ตะเว้นขึ้นแล้วพี่น้อง หลังสุดท้ายเฮา ขอให้มันกินก่อนน้ำลดเด้อ สาบบ่ถึกเบ็ดว่าพี่น้อง หลังสุดท้ายเฮา อืม หลังสุดท้ายเฮา เริ่มเอาเงียมาเสียบทำละพี่น้อง สรุปผลเช้านี้เนาะครับกับ เบ็ด ยี่สิบหลัง สรุปผลเช้านี้กับเบ็ดยี่สิบหลังเนาะพี่น้องเฮา โอ้ย ใส่มัน ใส่สวยอยู่เด้อครับสองตัวนี้ตัวนี้ถือว่าใส่ใหญ่เลยเด้พี่น้องพี่ อืม เทียบกับหยังก็ซ้ำ แขนโป่งเฮาเนาะนี่เนาะซ้ำนี่เนาะโอ้ ก็ถือว่าหมานอยู่เด้อครับยี่สิบหลังเฮากับสำหรับเหยื่อเขียดเฮามันมานครับ ขอบคุณที่รับชมนำเด้อครับแล้วก็ฝาก ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมได้ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่อไปเลยครับ ขอบคุณครับสำหรับลงท่งลงท่า channel หมานอยู่ครับมื้อนี้